หลังจากเมื่อวานนี้นะคะ ฝนเทลงมาในช่วงเช้าประมาณสักชั่วโมงหนึ่งอะ กุหลาบของป้าก็ได้รับผลกระทบค่ะ วันนี้ป้าก็เลยต้องตัดแต่งกิ่งนะคะ ดอกที่โรยแล้วเนี่ยต้องตัดกิ่งออก เพื่อเปิดโอกาสให้กิ่งใหม่ได้มาแทนที่นะคะ แต่ป้าตัดแล้วเนี่ยป้าไม่ได้ทิ้งค่ะ เก็บเข้าไว้เพื่อการทดลอง เวลาที่ป้าตัดกิ่งเนี่ยก่อนตัดเช็ดกรรไกรด้วยแอลกอฮอล์ก่อนค่ะ แล้วพิจารณาดูค่ะว่าเมื่อคราวที่แล้วที่เราตัดกิ่งไปเนี่ย ยอดใหม่เขาแตกออกตรงไหนนะคะ เราจะตัดเหนือ ที่ยอดใหม่แตกค่ะ คือสรุปว่าต้องเลือกตำแหน่งที่จะตัด ดอกเก่าออกนะคะ ให้เหนือข้อ ที่กิ่งใหม่จะออกมาได้นะคะ ป้าจะทำอย่างเงี้ย ป้าเป็นคนช่างสังเกตอะ แล้วเมื่อคราวที่แล้วป้าเอากิ่งไปปักชำนะ ก็ได้ผลค่ะ แต่บังเอิญเขาอยู่ลึกอะ เดี๋ยววันหลังป้าจะ ถ่ายให้ดูชัดๆนะคะ วันนี้ตัดกิ่งทุกกิ่งเลยค่ะ ที่ใบร่วงแล้วโดยเฉพาะเจ้าเรดบาคาร่านะคะ ที่ออกดอกมา เป็น10อะค่ะ แล้วป้าก็มาตัดแต่งโดย ลิดใบออกให้เหลือน้อยที่สุดค่ะ การ สังเคราะห์แสงของพืชนะคะ แล้วก็การเจริญเติบโตของพืชเนี่ย เขาได้ไม่เฉลี่ย ไปเลี้ยงใบอะค่ะ ให้เขามุ่งไปที่ราก ป้าก็ตัดใบให้เหลือน้อย แต่ต้องเหลือไว้บ้างเพื่อการสังเคราะห์แสงนะคะ เนี่ยค่ะ ป้าตัดดอกแห้งออก แล้วก็ ดูกิ่งที่เหมาะสมว่าเราจะตัดแต่งตรงไหน โดยตัดให้เป็นปากฉลามแหลมๆให้เพิ่มเนื้อที่ในการแตกรากนะคะ ป้าก็ทดลองดูค่ะ ทำอย่างโน้นอย่างนี้หลายครั้งแล้วก็จดบันทึกไว้ว่า อะไรที่เราทำแล้วได้ผลค่อนข้างจะสมบูรณ์ป้าก็เก็บมาทำอย่างนั้นนะคะ วันนี้ก็ได้10กว่ากิ่งนะคะ ป้าก็ขอคุยนะคะว่าการเรียนรู้เรื่องการปลูกกุหลาบเนี่ย ป้าใส่ใจด้วยความรักความชอบ และที่แน่ๆก็คือ มีผู้รู้ที่เลี้ยงกุหลาบมาก่อนป้าเนี่ย เขาไม่หวงวิชาค่ะ เขาจะมาเล่าว่าการเริ่มต้นจะเริ่มต้นเลือกซื้ออย่างไร จะปรุงดินอย่างไรนะคะ ผสมดินอย่างไร ดูแลรดน้ำ ตั้งข้อสังเกตอย่างไรบ้าง แต่ในบางเรื่องป้าก็พอมีพื้นฐานมาบ้างแล้วนะคะ ก็นำมาประยุกต์ใช้ ตอนนี้ป้ากำลังคิดว่าจะทำอย่างไรให้เขาออกดอกดกๆอะค่ะ วันนี้ดอกกุหลาบ ร่อยหรอไปค่ะ เพราะป้าตัดเขาออกนะคะ แต่เดี๋ยวป้าจะหาวิธีนะคะให้เขาออกดอกสะพรั่งอีกเช่นเคย จากนั้นป้าก็เตรียมกระถาง ที่ขาดไม่ได้ก็คือ กระจาดป้าไม่อยากเรียกว่ากระจาดขนมจีนนะคะมันสวยกว่านั้นน่ะป้าซื้อมาเป็นเถาเลยค่ะมีหลายขนาด แล้วก็ใส่ เปลือก มะพร้าวสับลงไปเพื่อช่วยการระบายน้ำของเขานะคะ เนี่ยค่ะบรรจงจริงๆ ป้าสังเกตว่าเวลาซื้อกุหลาบมาเนี่ยกิ่งของเขาอ่ะมีอะไรพันมาด้วย มีอะไรหุ้มมาด้วยก็จะมีแกลบนะคะหุ้มมาทุกครั้งเลยบางทีก็มีดินเหนียวอ่ะ ป้าก็ จัดสรรให้เลยค่ะในสิ่งที่เขาชอบนะ มีกากมะพร้าวสับ แล้วก็ขุยมะพร้าวซึ่งป้าแช่น้ำไว้หลายวันแล้วบิดบิดกำกำให้เขาแห้ง ทรายค่ะแกลบดำค่ะ แล้วขาดไม่ได้ก็คือน้ำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะป้าผสมเจือจางค่ะแล้วก็นำมา โรย ต้องใช้คำว่าไงอ่ะนำมารดสิเนาะ ให้ดินตรงเนี้ยในกระถางเนี่ยชุ่มฉ่ำก่อนค่ะ จากนั้นก็เอาก้านกุหลาบที่เราตัดไว้เมื่อสักครู่เนี่ยมาจิ้มอ้าวป้ามีของโชว์ค่ะ อันนี้ป้าใช้ดินที่ป้าปรุงเองนะชำมะลิมีมะลิฉัตรมะลิซ้อน มะลิจันทบูรณ์ค่ะเขาออกแล้วภูมิใจจุงเบยนะคะ เนี่ยค่ะป้าก็ค่อยๆบรรจง จิ้ม กิ่งกุหลาบที่แต่งกิ่งไว้เมื่อสักครู่เนี่ยค่ะขณะที่ป้าทำเนี่ยต้องมีสตินะคะจิ้มเฉียงเฉียงอ่ะ แล้วก็คิดแต่ในสิ่งดีๆงามๆค่ะ เนี่ย บางต้นป้าก็ทดลองนะริดใบจนเกือบหมดบางต้นป้าก็ริดออกบ้าง แล้วก็จะริดในช่วงข้อไหนนั้นป้าก็ลองอีกอะข้อที่2ข้อที่1ข้อที่3นะคะ เดี๋ยวได้ผลอย่างไรแล้วป้าจะสรุปแจ้งให้ทราบค่ะ จากนั้นป้าก็ไป ไว้ในที่ชอบที่ชอบที่เขาชอบนะคะ <laughs> เขาจะชอบที่ร่ม มีแสงบ้างรำไรนะคะประมาณ 2-3 สัปดาห์เนี่ย ป้าเคยใจร้อนนะดึงเขาออกมาดูค่ะ ปรากฏว่ามีรากเต็มเลยอ่ะแต่ป้าทำอะไร รุนแรงเกินไปรากเขาขาดอ่ะมันเป็นอะไรที่เสียดายมากๆเลยนะ แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะของพวกนี้มันมีเกิดมีดับนะคะ รากขาด กิ่งเสียไปป้าก็ทำใหม่ได้อะเราไม่คิดเยอะ สร้างความสุขให้กับตัวเองไปวันๆค่ะ สุขจริงนะ ไม่ต้องไป รบราฆ่าฟันกับใคร การเมืองป้าก็ฟังเป็นเรื่องขำอ่ะ มองไปด้วยใจเป็นธรรมเราคิดอะไรแต่ไม่ควรพูดออกมา เพราะเพื่อนแต่ละคนเนี่ยก็คิดต่างค่ะ มิตรภาพเก็บไว้ทำอย่างอื่นนะคะเราจะไม่คุยเรื่องการเมืองกันค่ะ เนี่ยค่ะแล้วก็รอค่ะร้องเพลงรอไปนี่ป้าเอาดินที่ผสมแล้วเนี่ยปิดทับไปอีกนิดหน่อยบางๆนะคะอย่ากดทับเข้ามากนะคะเดี๋ยวเขาคับที่ อยู่ยากค่ะ แล้วก็เอาน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลดไปอีกครั้งขอบคุณที่ติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะนะคะ